วู้ดดี้เผยเรื่องที่ชีวิตเลือกแล้วเข้าใจตรงกันนะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังที่ทัศนคติดีมากๆค่ะ เป็นไอดอลของใครหลายคนสำหรับวู้ดดี้ล่าสุดได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวเผยชีวิตเลือกแล้วยินดีให้เรียกแบบไหนและขอไม่เรียกแบบไหนค่ะ ชีวิตที่เลือกแล้วเรียกเราได้ตามนี้เลยนะ วู้ดดี้ พี่ ท่านพี่ คุณพี่ คุณ น้อง ยู ขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับ พร้อมกับแคปชั่นระบุเพิ่มเติมเอาไว้อีกค่ะว่า เราไม่สามารถบังคับความคิดของคำพูดของใครได้ แต่ถ้าเลือกได้ขอเรียกแบบนี้ได้ไหม